つけて揺れた歪んだ世界にただ僕は透き通って見えなくなって夏がないで僕のことは誰かが描いた世界の中であなたは傷つけたくはないよ。
เออสวัสดี
รีบเข้ามาดิเลขเข้ามาเลขเข้ามา
เกมาเลยเกมาโอเคอันนี้อ่านแล้วนะ เอาหรือยังอ่านแล้วใช่ไหม
เข้ามาสิ
ใช่ โอ้ยทำไมมันใช้ CPU โคตรเยอะจังวะ
เข้ามาส
มันิเข้าไม่ได้
เข้ามาหนึ่งคน
เข้าได้เข้าได้อ่า ให้กดที่ห้องแล้วก็กดจอย
ก็คำว่าแคปโตอ่ะ
ใช่ แล้วก็ไอ้คนมันจะมีคำว่าจอยอิว
เอาได้ได้ได้
นั่นแหละ
โอเค
อืม
ตาโตะ
มากจะต้อง
ตาโต เอาตัวอะไรดีอ่ะ
ตัวนี้
เราเรื่องแล้วเนี่ย
ตัวไหนที่ตัวเดิมแหละใช่
ถ้าจะให้เราเรื่องงั้นหรือ
ไม่ทิ้ง เฮ้ย
มือใหม่หัดเล่นงั้นหรือ
ไม่ทิ้ง
อ่า
เอ้ยแต่ตัวมันก็เก่งอยู่นะมันอย่าดูถูก เฮ้ยไอ้โจรตายอีกแล้วเหรอ
โจรตายใช่โจรสนามนี่แหละโจรตาย
โจรไหมโจรตาย
เทพเจ้าโจรตาย
อย่าเล่นกันอย่างนี้สิ
ไม่ได้เรียกว่าเล่นกันอย่างนี้ให้เรียกว่าเล่นตามอัธยาศัย
ใช่เล่นตามอัธยาศัย
เราจะใช้วิธี บ้าน
อ่ะ
บ้าน
แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ย เราต้องจัดการทุกคนเลย เพราะทุกคนคือศัตรูมันฟรีฟออ
หมาเห่า เออใช่
ไม่ว่าจะผ่านไป
เอาแล้วใครอยู่ อยู่กับใครพี่
ไม่ ไม่ว่าจะผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ยังไม่มีโหมดทีม
อือฮะ
จริง
แต่ที่รู้มันปรับใหม่แล้วรู้สึกมันไม่คุ้นชินอ่ะตอนเนี้ย
ไม่คุ้นชินเลย
จริง
คือปกติมันไม่มีกรอบรูปไงที่เราเล่นกัน มันจะไม่มีแบบโจรใต้สีส้มมันจะส้มแบบ
แต่
แสงทานตะวันอ่ะแดงแสงทานตะวันไม่มีสมัยก่อน
แต่ เราคิดว่าอย่างนี้ก็ดีแล้วนะ
สวัสดี
โอ้ย โอ้ย FPS ตก
แล้วนะ
FPS ตก จ้างมาเถอะ
สวัสดี
FPS ร่วง FPS คลิปร่วงไปแล้ว
นะ ตาม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไง
เอ้ยใจเย็นครับคุณพี่ใจเย็นผมครับไอ้ พี่พี่ขอโทษครับพี่
ตุ้มแตกหมด
ใช่ใช่
นี่ไง
เอ้ย
อุ้ยไม่ตกว่ะ
ไอ้เด็ก
อุ้ย มันใช้โมโลตอฟ
รวม โดน รัวๆรัวๆ ตู้มไม่กล้าโดน
โอ้ย
อ้าว เราได้ปาระเบิดเราจะกลายเป็นผิวไปแล้วเราเกิดมา
คนมือใหม่ เอ้าไม่โดนเหรอ
ไม่รู้ตอนนี้แต่ที่รู้มันอยู่ข้าง
ที่เกิดการ
ไปทำอะไรด้านบน
แบง
ร่วงหมดเลย
ว่าจะเป็นคนฆ่าให้อย่าตีว่า อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งนะเว้ย เอาละครับสวัสดี
ตู้ม ปั้มไปแล้ว
งานดีเพราะเราเล่นมาก่อนเรารู้ดี
โอเค ที่นั่นน่ะดูที่นั่นแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว
โอ้โหเขียวตกเลย
ได้ ก่อน
อ้าวตายไอ้นี่ตายเพราะโจรใต้เนี่ย
สวัสดีครับใจเย็นใจเย็นว่าเป็นคนฆ่าว่าเป็นคนฆ่า
นี่ หายสองหายสอง
ไม่ยังรอดอยู่
คน ว่าจะเป็นคนฆ่าให้อย่ามายุ่งกับฉัน
โอ้ย โดน
โอ๊ย
โดนตัวเอง
ไม่เราเลี้ยง
เดี๋ยวขอล้างนึงนะ
ตอนนี้เกิดการฆ่ากันขึ้นระหว่างไอซีนาโต คิวแล้ว
โอเค FPS กลับมาแล้ว
แบงต่อสู้กันอย่างเมามันแล้ว มีคนมาบอกแล้วโอ้ย
ตุ้ม
เบิร์ดกูเห็นคนที่
เฮ้ย
ไม่
แบงมัน
นี่แน่นี่แน่
ไปแล้ว
ของเราก็เจอแหลกโมโตต้อเหมือนกัน
โอ้ย
นายสเปิร์ต แกน่ะมาถึงที่นี่ไม่ได้หรอก
จะไม่ตาย
ฉันยังไม่ตายแต่ฉันยังมีลมหายใจ ไม่รู้ร้องมั่วๆไปก่อน
จะยังไม่ตาย
แต่เพราะมันชอบร้องบ่อยอ่ะ
ดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีคนหนึ่งคนนะที่เสียชีวิตไปแล้วทั้งสองชีวิต
มันเห็นได้ชัดเลย มันเห็นได้ชัดเลยนะ
อ้าวเรียบร้อย เอ้ย
อาบน้ำ
จะขึ้นมาเหรอจะขึ้นมาเหรอ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยขอเวลามาไป ไปแล้ว
ไอ้ตูนมึกตูนมึก
ไอ้เฟิร์สบิน
แต่ฉันยังไม่ตายเลย
แต่ฉันยังคงมีหายใจ โอ้
นี่
ไกลด้วย
เรียบร้อย เรียบร้อย
ประเด็นคือไกลด้วย
คนนึงที่ยังไม่ตายคนนึงที่ยังไม่ตาย โอ้ยกระตุก
เฮ้ย เอา เราโดดติดขอบ
สวย
โอ้ย
โอ้
เดี๋ยว เก็บเฟิร์สก่อน
double kill
double kill กันเลยทีเดียวครับ
มานี่เออ
นี่แน่ไปซะ มีคนบินไปหนึ่ง
อยู่อะไรวะเฮ้ย
มีคนบินไปแล้วหนึ่ง
คนจะตายแล้วหนึ่งคนนะมีคนจะตายแล้วหนึ่ง มีคนจะตาย
ใช่
เออ
แล้ว
มานี่เฟิร์ส
เอามาในนี้สิแบงค์ ตูนบึกได้ไง
ไอ้นี่ก็ยิงจัด
โอเคไม่เด็กเลยไอ้ไก่ อย่ามาอยู่กับหุ่นฉัน โอ้
นี่
เอ้า
นายก้าวบิน
ทำไม
ไหนกล้าพูด
ทำไม
เลยไหนกล้าเสร็จ
ทำไมเกมแลดูจริงวะ
เออ
เจอได้อีกแล้ว
พอดีมา
โดนอยู่
โอ้ยโคตรลึก
มา
แต่ยังไม่ตาย
มา
เอ้ยเฟิร์สบิน
ต้องผลักเฟิร์สออกผลักเฟิร์สออก
ไม่เอาเว้ยไม่ไปด้วย ไม่ไปด้วยหรอกเว้ยเฮ้ย
เอา
น่าจะอย่าชีวิตเหลือสามสิไม่ดี
โอ้ยกับตกว่ะกับตกตก
อืม
ชีวิตนั้นเหลือแค่สองก็พอแล้วชีวิตนั้นมีประโยชน์ชีวิตนั้นไร้ค่า
ยังไม่ตกยังไม่ตก
<laughs> ไอ้เฟิร์สจะบิน
เอา
ไอ้เฟิร์สมันจะบิน
ไปเลย
เอาไว้ไม่ ไม่
โอ้ยกับแตกกับแตกเอ้ยไม่ใช่กับตก
เนี่ยไปไกลเอา ตอนนี้มาอยู่ไปด้วยกันมา
เออ
โอ้โห
มาไปเราไปได้
เกือบแตก
ถึงถึงถึงเออโอ้โห
เหรอ ได้ด้วย มีผู้เสียชีวิตไปแล้วคนนะเออแล้ว
มีคนมีผู้เสียชีวิตแล้วโอ้ยแต่เรายังรอดอยู่
โอ้ย
เฮ้ย
แล้วเราก็เสียชีวิตตาม
ไม่กล้าว่าเรา ตกตายโง่ด้วย
KO
เฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้นะจะทำอะไรให้แกตอนไหนนี่ อย่าทำจะมาดีกว่า
ทำไปเยอะเลยนะเฟิร์สนะ
โอ้ยโดนตัวเอง
เปล่า ผมเปล่าทำ ทำนี่เฮ้ย
นี่คือสงคราม
นี่คือสงกรานต์เอ้ยไม่ใช่คนละอัน
พวกเราต้องกล้านะได้ก่อนพวกเราต้องกล้าได้ก่อนไม่งั้นพวกเรา
ไม่
โอกาสชนะ
ไม่อะเฟิร์สอันตรายกว่า เฟิร์สตีไวกว่า นะแต่เราจัดการตอนไหนก็ได้
ไม่เอาอ่ะไม่ ดีหรอกนะไม่ตั้ง จุดสิ ไอหุ่นยนต์อ่ะ แก้ไม่ได้หรอกแต่ว่า อะไรเนี่ย
ตูมเฟิร์สโดน
ยะ ไม่ตาย <laughs> อย่าเข้าใกล้ไม่
ไม่เข้าใกล้หรอก ฉันแค่แบบต้องการทำให้ตัวเองเสีย
นั่นไง
skill แค่นั้นแหละ
ไปใกล้ไปไปไป
เฟิร์สระเบิดที่
ไม่มีใครล่ะ
ด้านหลังเฟิร์ส
ไม่มีใครเอาไม่มีใครเอาหนึ่งสองสามโอเคยังรอด
ไอ้
เอ้ยยังรอด
ไกลเลย ไป อย่ามายุ่ง
อ้าว ปาใส่ในใกล้อีกแล้ว
นี่เนี่ยเฮ้ยหายตัวเหรอ เฮ้ยเห็นเอฟเฟกต์แล้วเว้ยเห็นเอฟเฟกต์กระโดดเว้ย
ไปแล้วไม่อยู่แล้วตูม
ไหนวะ ตาด้วย
ไม่กล้าบิน
พวกเราต้องกำจัดนะได้ โอ้ย
โอเคเฟิร์สบิน
หนึ่งสอง สี่ปิ้ว
ไม่ทัน
ฉันไปดาวอังคารแล้วฉันจะตายอีกรอบนึงคือจะแพ้จะไม่ยอมตายหรอกเว้ยฉันจะไม่ตายฉันยังคงหายใจ อย่า ตายเดี๋ยววะมันไง
เฮ้ย เฮ้ยตอนนี้ต้องเอานัดก่อนแล้วตอนนี้ต้องเอานัดก่อนแล้วไม่ได้แล้วตอนนี้
อ่ะ
ใช่ ใช่เลยใช่กำจัดนัดนี้
ไม่ได้แล้วต้อง ไม่ได้แล้วต้องเก็บนัดก่อนแล้วตอนนี้ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยนายกล้าระวังระเบิด
ตุ้ม บิน
โอเค
บินหนึ่ง
ไป
นายรอดอยู่มั้ง
รอดอยู่รอดอยู่
บิน บินหนึ่งบินหนึ่ง
แต่ต้องเอา
พวกเราต้องกำจัดนัดนี้
เอ็นจีนัตูนะ
ไป
อะอะไรคือการรวบรวมทีมกันวะเนี่ย
ไอ้คนไม่มีใครเอา ไป ไปเลยไป
ไม่ได้แล้ว
ได้
ถ้าไม่รีบเก็บมันตอนนี้เดี๋ยวนัดมันจะชนะแล้วตอนเนี้ย
ใช่ เอาให้มันตาย แล้วพวกเราจะมาชนะไปด้วยกันแต่นี่นัดไม่ใช่ พวกเราไม่ยอมนัดชนะได้หรอกเว้ย
ไม่รู้ว่าเราถ่วงเวลาได้
ไป ตาย ตาย
ถ่วงเวลาอะไร
แล้วก็ตาย
เย่นัดตายแล้ว
เย่อ้าวแต่เราชนะนะ แต่เราชนะนะ
อะไรอะไร อะไรเหลือ2 นาทีอะไรเหลือ2 นาที
อืม
นัดชอบ
เหลือ2 นาทีกับอีกหนึ่งชีวิตอะ เอาไงอะ
ไม่
เอาไงอะ จะเอายังไง
ไป ตาย
มาสิ
มาสิแม่มึง
ตูม แต่กูจะขึ้นเอาคำนี้มา
เออ
โทษโทษ
ตูม บิน
เจ๋งนะเหรอห้านัดอ่ะ เอิมชิบหายแล้วไงเฮ้ยตูนมึกแกจะใช้อันตีกับฉันแกก็มาใช้ในนี้สิ
ไม่ใช่หรอกนี่นะ
โอ้โห
ไม่เป็นไร
เวลาไอ้นายก้ามันเพิ่งเริ่ม ไอ้นาย โอ้ยโอ้ย
กระทืบ พวกเราต้อง กระทืบ ไม่โดนเยอะ แกคงจากฉัน
มันหายไปไหน
งั้นแกก็ต้องเจอที่
โอเคหนึ่งทีไหวแค่หนึ่งทีไหว หนึ่งทีรอด
แกต้องไม่ไหว
หนึ่งทีรอดหนึ่งทีรอด
ไป
โอ้ยโหแต่ทำไมหนึ่งทีมันนานจังวะ
แต่ตอนนี้ขอพัก เตมิน่าแป๊บนึง ไปตายซะนะ มันไม่มีใครรักไม่มีใครเอา
กูชอบเลย
เหนื่อย อย่าเอาแต่นี้ดิวะ เอาแต่นี้แต่คนเอาแต่นี้ สู้ ไปตายซะ ตาย แก
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สมาเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สขอเกมมันติหน่อยเฟิร์ส
ฉันสามารถ โอเค
ไม่ทันไม่ทันหรอกไม่ทันหรอก ไม่ทันหรอก
แล้ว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 
บายบายไอ้เจ๊นี่แน่
นี่
ทัน ทันแล้วเนี่ยทัน
อะไร ทวี ทวีใช่เปล่าใช่
เกือบ แล้ว
ไอ้นี่ตาที่สองทำไม APM มันลงวะ มันลงแปลก
เท่าไหร่กันเชียว
ๆเท่าไหร่กันเชียวนั่นเลยโอเคแล้วเข้าละ
เอาแล้ว
ทำไม APM ในโปรแกรมอ่านมันแค่42เองวะ เฮ้ยมันแปลกๆมันแปลก
เราว่านะ ตัวละครที่เราควรจะเล่นเนี่ย
ๆคือตัวละครที่ดี
นี่ดีกว่า
<laughs> ตัวละครที่นั่นคือตัวละครที่ดี
นี่แล้วกัน
วันนี้กลัวอะไรวะขอลองหน่อยแล้วกัน
ไอตัวใหม่ไอตัวใหม่นั่นเลย อันนี้เราพูดชื่อมัน
ใช่
ไม่ใช่ตัวละครที่มันมาจาก ไม่ใช่ตัวละครที่เพิ่งอัปเดต
อ๋อมันมาใหม่ อ๋อมันมาใหม่อ๋อขอบคุณขอบคุณ
เราบอกว่าตัวละครมันชื่อใหม่มันชื่อใหม่ บอกอยู่ว่าตัวละครมันชื่อใหม่มันไม่ใช่ตัวใหม่
อ๋อ
ไม่ ไม่มันอ่านว่าไม่
แต่ว่าชื่อว่าใหม่แต่ว่าชอบเรียกว่าใหม่ว่าใหม่ ไม่รู้ชื่อมันเพราะดิ
มันคือตัวใหม่
อ่า
แล้วแต่เฟิร์สจะคิดแล้วกัน
เออ เออก็ว่างั้นแหละ
อ่ะอ่ะ ถ้าจะถามก็อย่าหาว่า
ไป
อย่าหาว่าโง่แล้วกันนะ
ต้องไปเลย
ถ้าจะชนะตัวนี้เป็นตลอด
ยิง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 
โอ้ยเดี๋ยวยิงกันบ่อยสิวะ นี่เนี่ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ยิง ยิงยิง
โหลดเลย
มาแล้ว
ไอ้เอาไม่โหลดเลย
เออ ไอ้เฟิร์สเสียชีวิตจากการเนี่ยนะ
เอา
ยิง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 
เอามาตายสองรอบแล้วเหรอเดี๋ยว
เออโอ้ยเลือดไหล โอ้ยเลือดไหลอีกแล้ว
ยิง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 
อะไรเนี่ยโอ้ยแม่งร้อยบอลเด็กไม่ทำอยู่
วาร์ปอย่างเดียวแล้วตอนนี้ไม่สนใจใครแล้วแต่สนใจเดี๋ยวแตก
ยิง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 เอ้ายิงไม่ออก ยิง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 
อะไรอะไร
อะไรเราเนี่ยอะไร อือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลือดไหลอุ้ย
มาดิวะมาดิวะเก่งนักวะ
เอออู้หุยหุยหุยหู
แอดเทิลฟูเลย
หู เกือบแตก
แอดเทิลฟูเลย
ไม่ต้องมาตามไม่ต้องมาตาม
แบทเทิลฟูเลย
ไปนะมาหนึ่งหนึ่ง มาหนึ่งหนึ่งกันเลยโอ้ป๊อตว่ะ
โอ้โหบินดี
ตอนให้ไปสองชีวิตเลยนะ โอ๊ย
ขอให้ของชีวิตเลยเออ
ต้องเฟิร์สอยู่ดีๆแม่งโอ้แม่งหลอนตอนที่เฟิร์สจะฆ่าไม่โหลด
โอ้
หน้าจอ
ผิดผิด
ค่ะ
บายบาย
เกือบ
แล้วว่านะ
เอ้ยเราทำอะไรลงไป โอ
คุ้มแน่
้ โอ้โห เฮ้ยรอดรอดรอดเฉยรอดเฉย
โอ๊ะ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 
มาทำไปตรงนี้มาตรงนี้เออเออ
เสียหนึ่ง
โอ
อยู่ดีๆก็มาลอ้ยว่า
โคตรไกลเลยโอ้ซ้ายล่าง623ซ้ายล่าง623อือหือ บ้าไปแล้ว
ไกลเกินไป
จะมาหาฉันสิอย่ามาทางนี้
โอ้โหจะลงโลก โอ้ my god ลงโลก
อะไร อะไรอะอะไรอะไรอะ โอ้ แล้วไงไม่กลัวนะไม่กลัวนะ
โค้ดทำไมนู้น นู้น
ไม่กลัวนะ คำว่าเกรงกลัวมีที่ไหน
เดี๋ยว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  เดี๋ยวมาจากไหนแกอย่ามาทำหน้ากับฉัน
อย่ารู้
ก่อนตายก่อนตายต้องเจอนี่เลยระเบิดพลัง
ระเบิดพลัง
เอ้า ตายเลย
แก
แรงเกิน
หรือโดนวะ
เพราะว่ามันคือท่าระเบิดตัวเองที่เอาชีวิตตัวเองเข้าแลกเลย
อือฮะ
ตุ่ม ตุ่มเบอร์เบอร์ของเล่น
ระเบิดตัวเองไง แบบ แล้วพอระเบิดทีอะแบบ มันบวก knockback ไป300อะ
โดนหมดเลยโดนหมดเอออย่าเข้ามาตรง อุ้ยมานาหมดมานาหมดมานาหมด
ยังรอดเว้ย
นี่เฟิร์สบิน
มานายิ่งไม่มีอยู่
นี่ไงนี่ไงโดน โดน
อันตรายนะแก
ไม่อยากตายยังไม่อยากตาย
โดน
ไม่ใช่มันตัวอันตรายด้วยไงไม่ใช่หรอก
เออ
โดน
เฮ้ยไกลเกิน
ไปเอาเฟิร์สดิทำไมต้องมาเอาผมนี่
อ๋อ
เออ
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับฉัน
อะไร จะให้คนหนึ่งตีไม่ได้ไง
แล้วไม่ไปละดิไปดิไปดิเออ อุ้ยล้างเออ เฟิร์สนี่น่ะยิงคิวเลย
อืมไปไกล
เฟิร์สยิงคิวเลย
อะไร นัด ไปไกลๆเลยนัด
ๆใจเย็นครับปี้ใจเย็น
ไกลไปไกล
ใจเย็นครับปี้
ไปไกล ไปไกลเราเราดักมีดเลย
เราเป็น กันเราจะไม่ตีกัน
เฮ้ย
ปามีดมาเราปั่นรอบอกเลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นผมไปทำอะไรให้เดี๋ยวใจเย็นครับผมไปทำอะไรให้คุณ
นี่ไงระเบิดตัวเองเลย
อันนี้อะไร ตก
มันยังไม่
อืม ธนูนักบิน
ตูนมือก็ได้ ตูนมือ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  ตูนมืออีกทีหนึ่งตูนมือตูนมือตูนมือ
ไอ้เนี่ยตัวละครก็น่ากลัวเลย
เราอยู่ด้วยกันเฟิร์สเราอยู่ด้วยกัน เฟิร์ส
ไม่ต้องกลับมานะ
พูดปุ๊บไม่ต้องกลับมาจริงๆด้วย
เออ โอ้เกือบ แหงแล้วครับเกือบแหง
โอ้เรียบร้อยตาย
มาดิมาดิว่าจะไม่ตายอีกแล้ว
ไม่ยากแค่นี้
วันนี้
ไม่ ก็บอกกันได้
เอ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
ตายครับ
อุ้ยแค่ตีได้ถูกคนมาก ไอ้ตอนนั้น
ไอ้เฟิร์สมันบิน ไอ้เฟิร์สมันบินตาม
เออ อะไรวะเนี่ย ไอ้น้า ใจว่าตามไปนี่ อะไรของนั่นวะเนี่ย โอ้นี่จะไม่ดีนี่จะไม่ดี
ยิง
ก็ในเมื่อเฟิร์สฆ่าในกล้าได้แล้วก็ฆ่าเฟิร์สคืนไง
โอ้ก็นิสัยไม่ดีเลยวะนะ
ช่วยเดี๋ยวโอ้ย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 ใจหายกันเลยทีเดียวครับ โอ้ยไปเอาคนอื่นบ้าง
ไม่อย่าเมาอย่าเมานี่ไม่เอา
ก็จริง
ไปที่อื่น
ไม่ตัวละครในกล้าก็น่ากลัวเลย
เคยเห็นเปล่าลูก เคยเห็นเปล่าลูกข่างอะ
โอ้นัดแม่งโคตรเลวเลยอะ
ไม่ได้เลยเขาเรียกว่า
แล้วเมื่อกี้ว่าตายเพราะใครวะ
ตายเพราะเรานี่แหละ
เอา แล้วทำไมว่าต้องโดนคนอย่างนัดฆ่าด้วยเนี่ย
มาละ
เออ
พาวเวอร์ละ
อื้อหือเกือบไม่รอด หมุนลูกข่าง
อย่ามา
เอาโอ้ย
นี่
ขอเวลาแป๊บนึงนะ
โอ้โห
โอ้โหมีคนจะไปแล้วหนึ่ง เอาเราไปไหนเอาในกล้าฆ่าตัวเองเพื่อ
โอ้โห
เราฆ่าตัวเอง
ในกล้าฆ่าตัวเองเพื่อ
มันแค่บังเอิญนะ
อ๋อมันแค่บังเอิญ ในกล้า
ตายแล้ว ว่าจะพุ่ง
ทำอะไรทำอะไร
โอ้ว้าว แรงไปนะเนี่ย
ที่จะปั่นสู้เราเหรอเป็นไปไม่ได้นะ
มานิดนึง โอ้โอ้ว้าว เฮ้ยฮือโอเคยังรอดยังรอด
อ่ะเสียว่าชัดไหม
ชัดอยู่แล้วกันนึง
โอเค โอเค
เฮ้ย
ว่าเปลี่ยน
โอ้แต่เสียงโคตรเบาเลยเบิร์ดแต่เสียงโคตรเบาเลย
หลอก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 
รอ
เออ
มันขึ้นยัง
ก็นิดหนึ่ง
เจอหลอกเข้าไป
ลุมขอตัวดีๆ
แล้วก็ปรับเสียงไว้สูงสิ
ดี
ที่ยังไม่
เพราะว่า
ๆว้า
ไม่ได้โทรในโทรศัพท์แล้ว
แล้วเขาไปโทรในไหน
มันยาก แล้วคิดว่าโทรในไหนแหละนะ
เฟซบุ๊กใช่ไหม
ใช่แล้วมันจะเข้าวีตัวเองเพื่อ
ขอบคุณ โยนมุกเฟิร์สมี Discord ด้วยเหรอเนี่ย
เข้าเว็บเอาขี้เกียจโหลด
เออ ว้าว genius สุดๆเลย
นี่
ต้องไปเข้าโวยวายเว็บ
โวยวาย <laughs> ทำไมต้องโวยวายด้วย
ก็มันเก่งอ่ะ ขอดูข้าวแป๊บหนึ่งนะ
โอ้เดี๋ยวในการเขาระเบิดพลัง
ตายซะเอาไม่ตายเหรอ แต่แล้วว่าปั่นอีกทีเดียวก็ฟิวแล้วมั้งเนี่ย
7 8 9
ยาเมเตะ ยาเมเตะ
โอ้โหไม่ถึง รีบกดเกิน
เป็นไง
ชนะโอเคจบตาที่สองไปที่เรียบร้อย
ล็อกแม็ก นัด 600
寄せる期待不平等な人生才能もめたい上位に超が無人平等に没個性たどる記憶特に居場所など。